พี่แอนทั้งผิวหน้าทั้งรูปร่างคือต้องบอกว่ามันสวนทางกับอายุอะ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลตัวเองสุขภาพร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยค่ะ การออกกำลังกายแล้วก็รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดูแลตัวเองยังไงก็แล้วแต่แอนก็ต้อง <laughs> มีตัวช่วยด้วยค่ะ ที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนี่ค่ะ
เป็นไง เม่
Chame Krystal Collagen นะคะ ทั้งหมดเนี่ย3ตัวสำคัญเลยนะคะไตเปปไทด์จะช่วยในเรื่องของผิวด้วยนะคะ แล้วก็มีไดเปปไทด์ช่วยในเรื่องของมวลกระดูกความหนาแน่นของกระดูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คอลลาเจน type 2 ซึ่งแอนชอบมาก ๆ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกับข้อต่อของเรา ซึ่งแบบบางทีลุกนั่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรพวกนี้ค่ะ คือแอนเนี่ยทานเองและแอนก็รู้ว่าแบบว่าพวกนี้หายไปเสียงก๊อบแก๊บแก๊บของแอนก็หายไป ตัวคอลลาเจนที่ทานอยู่เนี่ยปกติแล้วแอนก็ไม่ค่อยทานนะเพราะแอนมีความรู้สึกว่าแบบแอนไม่ชอบรสชาติของความคาว
ฮะ อ๋อ
แต่ว่าชาเม่คริสตัลคอลลาเจนเนี่ยไม่คาวเลยเพราะว่าน้องเชียร์ได้บอกกับแอนบอกว่าพี่แอนลองทานดูนะคะ
ชาเม่เป็นไงคะ
เพราะว่าอันเนี้ยไม่คาวเลยแอนก็บอกจริงเหรอ บวกกับมีวิตามินซีอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งทำให้การที่เราทานวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็กระดูกต่างๆ ของเราก็จะแข็งแรงมาก และที่สำคัญนะคะ มีแค่ 20 แคลเท่านั้นเองสำหรับคนที่ดูแลรูปร่างของตัวเองอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะอ้วนเดี๋ยวจะอะไรไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะเลย
พกพาก็คือเขามาในรูปแบบซองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะมี 32 ค่ะทานได้พกพาสะดวกมากไปกองถงกองถ่ายแอนก็พกใส่ไปแบบนี้แอนจะทานเป็นประจำทุกวันในตอนเช้า
แล้วก็
ท้องว่างก็ทานได้เลยไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ชงแบบนี้ในน้ำเปล่าหรือว่าชงกับกาแฟกับ
เป็นน้ำเปล่าเลยค่ะแอนทานกับน้ำเปล่า แต่ว่าบางคนที่ชอบติดกาแฟก็ใส่ทานกับกาแฟได้น้ำผลไม้ได้ร้อนเย็นได้หมดเลยค่ะ
ร้อนก็ได้เย็นก็ได้ไปอีก
ทานง่ายมากไหมอยากจะทานเลยตอนนี้ มีนักแสดงหลายท่านก็ทานเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเอมี่
ค่ะ
น้องเอมมี่นี่วีเจจ๋า
วีเจจ๋าน้องชิปปี้เนาะหลายท่านมากมายเลยค่ะ
น้องชิ